ท่านแล้วก็สวัสดีพี่นัทด้วยนะคะ
ครับผมวันนี้นะครับ NW Real Estate 78 นะครับ อยู่ที่อำเภอโนนไทยนะครับ
ค่ะ
วันนี้เราจะไปชมนะครับ อาคารพาณิชย์นะครับทำเลค้าขายนะครับ
ค่ะ
ใกล้ถนนสุรนารายณ์นะครับผมอยู่ในตลาดด้วยนะคะน้องแมม
ค่ะ อ๋อ แปลงนี้ก็คืออยู่ในตลาดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
เป็นตลาดอะไรคะพี่นัท
ตลาดสดแม่อุดมนี่เองนะคร
อ๋อั
บ
โอเคเลยค่ะเหมือนวันนั้นที่เราขับรถไปพังเทียมก็คือผ่าน ตลาดแม่อุดมใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะพาลูกค้าทุกท่านนะคะไปชมอาคารพาณิชย์นะคะสำหรับทำธุรกิจค้าขายได้นะคะเดี๋ยวพาไปชมพร้อมๆกันเลยนะคะตอนนี้เราก็อยู่ที่ตัวอำเภอโนนไทยนะคะแล้วเราก็กำลังจะเดินทางบนถนนสุรนารายณ์นะคะ
ใช่ครับ ตอนนี้เราผ่านตัวอำเภอโนนไทยไปแล้วนะครับ
ค่ะ
ก็ผ่านที่ทำการนะครับ
ค่ะ
ศูนย์ราชการของตัวอำเภอโนนไทยเลยนะครับผม
ค่ะ เมื่อวานนี้เราก็มา ใช่ไหมคะพี่นัท
ใช่ครับ
อ๋อเมื่อวานนี้นะคะแหม่มกับพี่นัทนะคะก็ได้มา แสดงความยินดีนะคะกับลูกค้าผู้ซื้อผู้ขายนะคะก็มีการปิดการขายที่ดินไปนะคะ2แปลงนะคะ
ว้าว
แล้วก็เดี๋ยวแต่ว่าเรายังมีอีกเยอะนะคะพี่นัท
ใช่ครับผม
ไม่ได้มีแค่นั้นนะคะเรายังมีให้ เจ้าของอีกเยอะมากๆเลยนะคะเดี๋ยววันนี้จะพาไปชม อาจจะพาไปประมาณสัก2แปลงนะคะเพราะว่าอยู่ใกล้ๆกันนะคะ
ใช่ครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่แยกโนนไทยนะครับ แยกไฟแดงโนนไทยนะครับ
ค่ะ
ก็ตรงต่อไปเลยนะครับ
ค่ะก็คือตรงนี้แยกโนนไทยถ้าเราไปทางขวามือเนี่ยจะเป็นอำเภอคงถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับผม
จะเป็นเส้นอำเภอคงนะคะแต่ว่าตอนนี้เราก็จะมุ่งตรงต่อไปนะคะเป็นถนนสุรนารายณ์205ค่ะ
ใช่ครับผม แล้วก็วิ่งตรงต่อไปนะครับสำหรับอาคารพาณิชย์นะครับ ตลาดเลยนะครับ
ค่ะ
ก็เนื้อที่ประมาณเท่าไหร่นะครับน้องแมม
ที่16ตารางวาค่ะ
16 ตารางวานะครับ ก็มีห้องนอนห้องน้ำด้วยนะครับ อยู่ในอาคารพาณิชย์นะครับผม
ใช่ค่ะ เป็นอาคารพาณิชย์สำหรับอยู่อาศัยนะคะแล้วก็สำหรับทำค้าขายได้นะคะทำธุรกิจค้าขายได้เพราะว่าอยู่ในตัวตลาดแม่อุดมเลยนะคะ
ใช่ครับผม ก็ทำเลดีนะครับ
ใช่แล้ว
ทำเป็น ค้าได้แล้วก็ทำเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะคะทำเป็นออฟฟิศโฮมออฟฟิศก็ได้นะครับผม
อ่า ออฟฟิศก็ได้ใช่ เมื่อกี้เราผ่านวัดสระจระเข้มาแล้วนะคะ
ครับผม
วันนี้ NW Real Estate ขอโทษนะคะ NW Real Estate นะคะเราพาคุณผู้ชมมาชมช่วงกลางวันแดดดีมากนะคะ
ใช่ครับ
จะได้เห็นภาพชัดๆเลยนะคะ
ครับ
พี่นัทคะมีลูกค้าคอมเมนต์ในคลิปของ NW Real Estate ว่าทำไมเราถึงถ่ายถนนให้ลูกค้าดูคะอันนี้พี่นัทจะตอบว่าไงเอ่ย
อ๋อที่เราถ่ายการเดินทางให้ดูนะครับ
อ๋อว่าอะไร
เพราะว่าเราอยากให้ทาง ลูกค้าทุกท่านนะครับ ที่อยู่ไกลๆนะครับบางทีลูกค้าเราอยู่ต่างประเทศเนี่ย
ใช่
ถ้าเราเปิดแต่พิกัดให้ลูกค้าดูเฉยๆเราก็ทำได้นะครับ
อ่า
แต่ว่าจริงๆแล้วเราอยากให้ลูกค้าทุกท่านนะครับ
ค่ะ
ได้เห็นสภาพแวดล้อมนะครับ
ใช
จาก
่
ถนนหลักนะครับ
ค่ะ
จนถึงแปลงที่ดินนะครับ จนถึงแปลงอาคารของเรานะครับ หรือตัวบ้านของเราที่เราจำหน่ายอยู่นะครับ เราอยากให้เห็นทุกซอกทุกมุมนะครับ
ค่ะ
ประกอบการตัดสินใจของลูกค้านะครับ
ใช่ค่ะ
เราก็เลยทำแบบละเอียด
อ่า
นะครับ ในการนำถนนต่างๆนะครับ
ต้อง
บางคลิปอาจจะเห็นว่าเราออกจากตัวบ้านไปถึงถนนหลัก หรือจากถนนหลักไปตัวบ้านนะครับ เราต้องให้ลูกค้าได้เห็นนะครับณช่วงเวลานั้นนะครับ บริเวณรอบข้างเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ พอเวลาผ่านไปนะครับนานๆนะครับสิ่งปลูกสร้างนะครับ ตามพื้นถนนนะครับตามพื้นสองฟากถนนน่ะก็เปลี่ยนแปลงไปนะครับ ตามธรรมชาตินะครับ
ค่ะ ถูกต้อง
เราก็อยากให้ลูกค้าได้เห็นเวลาจริงนะเวลานั้นตามที่เรามานะครับผม
ใช่ค่ะ อันนี้นะคะแบบก็ขอยืนยันนะคะว่าเราจำเป็นจะต้องทำคลิปการเดินทางให้ลูกค้าดูนะคะเพราะว่าจุดประสงค์แรกเลยนะคะสำหรับแบบเองเนี่ยเวลาที่ถ้าลูกแบบคิดว่าถ้าลูกค้าที่ต้องการซื้อทรัพย์ตรงนี้จริงๆนะคะและส่วนใหญ่ลูกค้าของเรานะคะ ต่างจังหวัดนะคะเยอะเลยแล้วก็จากต่างประเทศก็มีนะคะและลูกค้าก็อยากจะเห็นนะคะแต่ก็นึกภาพไม่ออกว่าเอ๊ะตรงเนี้ยเขาแบบเหมือนเอาง่ายๆเลยเหมือนแบบเลินหรือยังแบบเป็นถนนอะไรเป็นถนนอะไรเป็นลูกรังไหม
มีอะไรไหม อะไรไหม ถนนเป็นยังไงอะไรประมาณนี้แล้วก็
ใช่เขาลูกค้าก็อยากดูอยู่แล้ว
อยากจะให้เห็นนะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งทำไมเราคุยกันตลอดทางเลยครับน้องแหม่ม
เราชอบคุยค่ะ
แล้วเขาชอบคุยเราไม่อยากเปิดเพลงคลอไปแล้วก็ให้ลูกค้าฟังเพลงโดยไม่อธิบายอะไรให้ลูกค้าได้ฟังเลยนะครับผม
ใช่ใช่ เหมือนเราแบบพามาเที่ยวมากกว่า
<laughs> พามาเที่ยวกันดีกว่านะครับ
เหมือนเรา
อยากให้
พาลูกค้ามาเที่ยวอะ
ทางลูกค้าเห็นเราว่าเป็นเราเหมือนเรานั่งมารถมาด้วยกันนะครับ
เที่ยวชม
เป็นเสมือนครอบครัวเดียวกันอย่างเงี้ยครับผม
ใช่ค่ะ ใช่ถูกต้องค่ะก็อยากให้ลูกค้าได้ชมบรรยากาศของการมาดูที่ดินจริงๆนะคะแต่ว่าเพียงแต่แบบอาสามา
อาสาพามา
พามาดูก่อนแล้วก็ถ้าลูกค้าสนใจจริงๆนะคะลูกค้าก็ค่อยมาดูด้วยตัวเองก็ได้
ใช่ไง ครับ
เพราะว่ายังไงก็ตามนะคะการที่ลูกค้าจะซื้อที่ดินสักหนึ่งแปลงหรือว่าซื้อบ้านเนี่ย ยังไงก็ต้องมาดูของจริงอยู่แล้วใช่ค่ะเพียงแต่ว่าอันนี้ก็คือเหมือนแบบลดขั้นตอนนะคะลดขั้นตอนลดระยะเวลาให้ลูกค้าได้เห็นก่อนเลย
ต้องมาดูด้วยตัวเองครับ
ดูแบบสภาพแวดล้อมนะคะ
ใช่ครับนี่เราเข้าสู่โคกสวายแล้วนะคะน้องแมวไป
โอ้โห
เราจะถึงแล
ตอนนี้ถึงโคกส้วายแล้วเหรอคะพี่นัท
ว ใช่ค่ะบ้านโคกสวายนั่นเองนะครับ
ค่ะ
ตรงนี้เขาก็มีตลาดใหญ่ๆมากมายเลยนะครับ
อ่า
เมื่อถึง
เลย
ตรงนี้นะครับเนี่ยบ้านโคกสวาย
ค่ะ นี่นะคะด้านซ้ายมือมีป้ายนะคะบ้านโคกสวายเราเคยผ่านแล้วตลาดเขาใหญ่มากนะคะใหญ่มากๆเลย
ใหญ่มากครับ
แบบทำเล
ใช่ครับ
ตรงเนี้ยก็ใกล้กับตลาดด้วย
ใช่ครับ เมื่อถึงจุดนี้ก็ชิดซ้ายนะครับ
ค่ะชิดซ้ายเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
เอ๊ะรู้สึกว่าพี่นัท มาโดยที่ไม่ต้องดู GPS เลยนะ
ใช่ครับ <laughs> เพราะเราถึงแล้วนะครับ
อันนี้พี่นัทไม่ต้องเปิด GPS เลยนะ โอ้โห ทำไมเร็วจังเลยอ่ะ
เร็วไหมคะ
เร็วมากๆเลยอ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน
นี่เราเข้าไปดูกันเลยนะครับ
ค่ะ นี่คือตลาดแม่อุดมนะคะตลาดแม่อุดม
แม่อุดมโอ้โหเขาก็มีของขายเต็มเลยนะครับ น้องแหม่ม
ค่ะ ด้านซ้ายมือเนี่ยเขาจะมีร้านเกี่ยวกับการเกษตรนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราขับพาชมรอบๆก่อนนะคะ เดี๋ยวเราขับพาชมรอบๆตลาดก่อนนะคะ
ได้ครับแล้วก็
อันนี้ก็จะเป็นตลาดแม่อุดมเนาะตลาดโคกสวาย
ตลาดแม่อุดมนะครับผม นี่ข้างในนี้ก็จะขายเกี่ยวกับเครื่องปั้น มีเครื่องปั้นดินเผามี ต้นไม้นะครับ ขายอยู่เยอะเลยนะครับผม
ค่ะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบเขาก็จะเป็นอาคารพาณิชย์หลายๆห้องเหมือนกัน
ใช่ครับผม
จริงๆแล้วเวลาที่เราจะขายของเนาะ นอกจากที่เราจะขายแบบหน้าร้านแล้วนะคะ เราก็สามารถขายทางออนไลน์ได้เหมือนกันนะคะพี่นัท
ใช่โอ
อุ๊ยอันนี้เขาขายอะไรอะพี่นัท
้ข้างในเขาก็มีแบบเครื่องปั้นดินเผาแบบเดียวกันที่เราไปเห็นแถวด่านเกวียนนะครับก็เป็นอย่างนี้นะครับคล้ายๆกัน
นี่ถือ อ๋อคล้ายๆกันสวยนะคะเนี่ย
อันนี้เราพาชมในตลาดเลยนะครับผม
ใช่ ขับรถพาชมในตลาดก่อน
พาชมนะครับลูกค้าจะได้เห็นนะครับ ทุกซอกทุกมุมของตลาดเป็นยังไงบ้างนะครับ
ค่ะ
ก็จะประมาณนี้เลยนะครับผม
ค่ะ
อันนี้เราวนรอบตลาดให้ดูนะครับผม
ให้ดูบรรยากาศตลาดโดยรอบก่อนนะคะ ข้างในเขาก็มีขายของเหมือนกันนะ
เป็นพวกเครื่องปั้นดินเผานะครับ เป็น
ใช่ อ๋อ เครื่องปั้นดินเผาเนาะ
นะครับ เป็นของตกแต่งบ้านนะครับ
อืมค่ะ
สวยงามเลย
ค่ะ สำหรับอาคารพาณิชย์ที่เราจะขายนะคะ เนื้อที่ 16 ตารางวานะคะ เป็นอาคารพาณิชย์ 2 ชั้นสำหรับทำเลค้าขาย แล้วก็อยู่ใกล้กับถนนสุรนารายณ์นะคะ
นี
เนี่ยด้านซ้าย่มือเนี่ยเป็นถนนสุรนารายณ์ อันนี้ไหว้ศาลก่อนนะคะสาธุค่ะ
ใช่ครับเดี๋ยวเราลงไปชม
แล้วก็
ตรงตัวอาคารพาณิชย์พร้อมกันเลยนะครับ
ได้ค่ะ นี่นะคะจะเป็นอาคารพาณิชย์นะคะ 2 ชั้นนะคะ
เดี๋ยวเราจอดรถก่อนนะครับ
แล้วก็ เรามีที่จอดอยู่ด้านหน้านะคะ ตรงนี้
ต้องบอกลูกค้าก่อนนะครับว่าวันนี้เราอาจจะไม่ได้ดูข้างในนะครับว่าอยากให้ลูกค้าได้เห็นบรรยากาศของตัวอาคารพาณิชย์เบื้องต้นก่อนนะครับผม
ใช่ ค่ะ
ว่าตรงอาคารพาณิชย์เป็นอย่างไรบ้างนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีพื้นที่เป็นยังไงนะครับ แล้วก็ติดถนนใกล้ถนนสุรนารายณ์จริงไหมอะไรประมาณนี้ครับ ก็อยากให้ลูกค้าทุกท่านนะครับ
ค่ะ
ได้เห็นก่อนนะครับผม
ค่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตสักครู่นะครับ พาลูกค้าไปดู ด้านหน้านะครับ
ใช่แล้วค่ะ
ไม่รู้ว่าได้ยินเสียงชัดเจนกันไหมครับ เดี๋ยวขออนุญาตติด เขาเรียกติดไมค์นิดนึงนะครับ
ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่หน้าอาคารพาณิชย์นะคะ เป็นอาคารพาณิชย์2ชั้น ทำเลค้าขายแล้วก็ทำเลอยู่อาศัยนะคะ อยู่ใกล้กับตลาดแม่อุดมเลยนะคะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดแม่อุดมนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตลูกค้านะครับ
ค่ะ
พาลูกค้าทุกท่านนะครับ ไปชมนะครับ บรรยากาศภาย
ค่ะ ตอนนี้เดี๋ยวพี่นัทพาลูกค้าไปชมบริเวณรอบๆก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
นี่เราออกมาแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับก็เป็นถนนสุระ ก่อนถึง เขาเรียกว่าไฟแดงโคกสวายนิดนึงนะครับ ตรงนั้นก็คือ เป็น อบต.นะครับสำนักงานเทศบาลนะครับตำบลโคกสวายนะครับ อยู่ตรงข้ามตลาดแม่อุดมเลยนะครับผม ตรงด้านนู้นนะครับ ด้านหน้านู้นนะครับ ก็คืออบต.โคกสวายนะครับผม ตรงนี้เลยนะครับผม เดี๋ยวพาไปชมด้านหน้ากันนิดนึงนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นร้านค้านะครับ ร้านค้าอยู่ตรงนี้นะครับ วันนี้อากาศดีนะครับ ที่จังหวัดนครราชสีมานะครับ ก็เมื่อวานฝนตกนะครับ วันนี้ก็ เย็นสบาย อากาศเย็นเหมือนหน้าหนาวอีกครั้งนะครับผม ตรงนี้คือด้านหน้านะครับ ด้านหน้าของตลาดนะครับ ก็จะมีรถผ่านไปผ่านมานะครับ เยอะแยะเลยนะครับ ตรงนี้คือถนนสุรนารายณ์นะครับ ฝั่งตรงข้ามนะครับ ที่เห็นหลังคาสีฟ้าคือสำนักงานเทศบาลตำบลโคกสวายครับผม อยู่ตรงข้ามกันเลยนะครับของตลาด แม่อุดมนะครับ ตรงนี้คือตลาดแม่อุดมนะครับ ตรงด้านนี้นะครับ ก็อยู่ตรงข้ามกันเลยนะครับสำหรับในตลาดแม่อุดมนะครับ ก็เป็นพื้นที่ขายเกี่ยวกับเครื่องปั้นดินเผา แล้วก็สินค้าอุปโภคบริโภคต่างๆนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม ก็ทำเลดีนะครับ ก็ มีรถพลุกพล่านอยู่นะครับ เดี๋ยวพาไปชมด้านในกันสักนิดนึงนะครับผม ตรงนี้ก็เป็นพื้นที่ค้าขายนะครับ สองฝั่งทางก็จะเป็นร้านที่เกี่ยวกับด้าน อาหารนะครับมีอาหารอยู่ด้านนู้นนะครับผม แล้วก็ตรงนี้เป็นพื้นที่ในตลาดนะครับก็จะเป็นพวกเครื่องปั้นดินเผาแบบนี้นะครับผม ถ้าใคร ชอบเกี่ยวกับเครื่องปั้นดินเผาก็ตลาดนี้นะครับผมเป็นอย่างนี้นะครับตกแต่งบ้านนะครับผม ก็ตรงนี้นะครับคือถนนสาธารณประโยชน์นะครับผม สาธารณประโยชน์ตรงอาคารพาณิชย์ของเรานะครับผม นี่แล้วก็ตรงนี้นะครับคืออาคารพาณิชย์ที่เราขายอยู่นะนี้นะครับ2ชั้นนะครับ มีห้องนอนนะครับ2ห้องนอน1ห้องน้ำนะครับ2ชั้นนะครับผม ก็ ถ้าหากลูกค้านะครับ สนใจก็ โทรสอบถามมาได้นะครับที่เบอร์ 063-841-2188 นะครับหรือแอดไลน์ ID 0638412188 ได้เลยนะครับผม วันนี้อาจจะไม่ได้เปิดเข้าไปดูข้างในนะครับเนื่องจากว่าทาง ตอนนี้ไม่มีทางเจ้าของไม่อยู่นะครับผม ก็ลูกค้าสามารถสอบถามนะครับสอบถามข้อมูลมาได้ 063-841-2188 นะครับก็สอบถามมาได้นะครับเรามีภาพภายในให้นะครับผม นี่ครับติดถนนสายประโยชน์แบบนี้เลยนะครับ ขอบคุณลูกค้ามากนะครับที่รับชมมาถึงณช่วงเวลานี้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับถ่ายทำนะครับ วิดีโอต้นฉบับนะครับฉบับเต็มนะครับให้ทางลูกค้าได้ รับชมอีกรอบหนึ่งนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่ต้องการข้อมูลก็โทรสอบถามหรือแอดไลน์ ID มาได้นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ